วัสดีครับผู้ผมช่องการเกษตรนะครับผมวันนี้พามาดูถั่วนะครับ นี่ก็ได้เก็บแล้วนะครับ บางส่วน นี่ ถั่วปลอดสารพิษนะ นี่อันนี้ก็ กำลังทยอยที่จะ ออกลูกนะ โอ้โหอันนี้เพลี้ยนะเพลี้ย นี่ ไม่ได้ฉีดอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเอา น้ำมันหมูมาฉีดนะครับ ยายน่าจะเก็บไปบางส่วนแล้วนะ โหนี่ นี่ออกสามลูกเลย นี่นะ ฝั่งนี้ก็ นี่ก็น่าจะได้อีก พรุ่งนี้ก็น่าเก็บได้อีกนะครับ อันนี้ปั่นเรียบร้อยนะครับรอปลูกนะครับหลังจาก ไปงานสระบุรีมาเสร็จนะครับเราก็จะปลูกรอบนึง อันนี้ยังไม่ทำค้างเลยนะครับ นี่ ยังไม่โต ถั่วลันเตา ถั่วลันเตาก็มีลูกแล้วนะครับ นี่โอ้โห โอ้มันงามมากเลยครับ งามมากเลย ถ้าทำค้างก็จะออกเยอะกว่านี้อยู่นะครับ โอ้ย อันนี้รอยหนอนนะครับ หนอนเจาะ ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ แบ่งหนอนกินด้วยนะ จกหาเอานะครับ มาดูถั่วลันเตา โอ้ หัก นี่ครับถั่วลันเตา เก็บหลายรอบแล้วนะครับอันนี้ นี่ อืมกรอบ หวาน อันนี้ไตโคเดมานะครับ ได้เท่านี้ เดี๋ยวให้ยายเดี๋ยวพาไปดูเมลอนนะ อันนี้เรียกว่าป่านะ นี่ ป่าเมลอน ป่าของแท้นะครับ อันนี้คือปล่อยเลยนะครับ ปล่อยให้ เทวดาดูแลรักษานะครับ นี่นะ เป็นเชื้อรา ครับ ลาน้ำค้าง ไม่ใช่ลาน้ำค้างนะลาแป้งนะครับ วันนี้ อ้าวเครือคือขาดไปดิ อันนี้เครือหลุด นะสงสัยจะเดินมาแล้วก็ตำแล้วเครือหลุดนะครับ ก็อายุการเก็บเกี่ยวนะก็อีกประมาณ หนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะครับก็ สามารถที่จะเก็บได้แล้วนะครับอันนี้ เริ่มเหลืองแล้วนะครับ อู้ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย <laughs> อือ มันทำไมแตกอย่างนี้อ่ะ เออ มันจะได้เป็นอาหารอันโอชะของ อาบัวนะครับบัวบานนะโอ้โหดูครับรอยแตกครับ นี่กรอบน่าดูนะครับดูครับ นี่ฮะ แตกเปล่า น่าจะกรอบมากนะครับ แตกแล้วสองลูกนะอยู่ในสวนนี้นะ ดู ก็ น่าจะเก็บทันไปงานสระบุรีนะครับ ก็จะรื้อออกให้หมดนะครับ เพราะว่าพวกเชื้อราระบาดนะครับ ก็จะตากดินไว้ก่อนนะครับ อาการของเขา ตัวนี้เอาไว้สามลูกนะ สามลูกต่อหนึ่งต้นนะครับตัวนี้ โอ้สวยงามมาก นะมาแล้ว เรื่องไหนเสียง เนี่ยเสียง เสียง เอ๊ะให้เอาน้ำมาแบกเอายังมาแหลก หาน้ำมาแหลกก่อน หาน้ำมาแหลก เอาไหมเออ เอา เอาเลย เย้เออ นี่ ไปบุญ อ่ะ บาน เดี๋ยวให้โนโน่กับชื่นมา เซล ไป ยังไม่แล้วไม่แล้ว